ถ้าคุณต้องเลือกระหว่างการยืนหยัดในความเชื่อของตัวเอง หรือการทำตามสิ่งที่คนอื่นคาดหวัง คุณจะเลือกอะไร ผมถามแบบนี้เพราะวันนี้เราจะมาฟังเรื่องราวของชายคนหนึ่ง ที่เขายึดมั่นในความเชื่อจนถึงขั้นปฏิเสธการถืออาวุธ ขณะที่ทุกคนรอบตัวต่างก็ถือปืนกันหมด แต่แทนที่เขาจะถูกดูถูก หรือถูกขับไล่ออกไป สุดท้ายเขากลับกลายเป็นวีรบุรุษที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์สหรัฐอเมริกา เขาคือ Desmond Doss หรือเดสมอนด์โทมัส ดอส ชายที่ไม่เคยจับปืนแม้แต่ครั้งเดียว แต่สามารถช่วยชีวิตเพื่อนทหาร 75 นาย ในยุทธการที่โหดร้ายที่สุดยุทธการหนึ่งของสงครามโลกครั้งที่ 2 คุณผู้ฟังเคยไหมครับกำลังอินกับคลิปที่กำลังสนุกสนุก แต่จู่ๆโฆษณาก็มาตัดจังหวะเอาดื้อๆถ้าไม่อยากเสียโฟกัส ผมมีตัวช่วยครับ YouTube Premium กับโปรดีๆ สุดพิเศษจาก @doggypm ใช้อีเมลเดิมต่ออายุได้เลย การันตีตลอดการใช้งาน มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง ราคาเริ่มต้นแค่หลักสิบเท่านั้นเองครับ สนใจติดต่อ @doggypm และอย่าลืมบอกด้วยนะครับ ว่ามาจาก Fuel for Life เติมพลังให้ชีวิต สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fuel for Life เติมพลังให้ชีวิต Podcast ตอนนี้ ผมจะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับทหารนายหนึ่ง ที่พิสูจน์ให้เห็นว่า ความกล้าหาญที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การถืออาวุธ แต่อยู่ที่การกล้ายืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง แม้จะต้องเผชิญกับการต่อต้านจากทั่วโลก เรื่องราวของ Desmond Doss จะทำให้เราเข้าใจว่า ความแข็งแกร่งภายในจิตใจ มีพลังมากกว่าความแข็งแกร่งของร่างกาย และบางครั้งการปฏิเสธที่จะทำร้ายผู้อื่น กลับเป็นวิธีที่ทรงพลังที่สุดในการช่วยเหลือพวกเขา ในตอนนี้เราจะเริ่มต้นด้วยการรู้จักชีวิตวัยเด็กของเดสมอนด์ว่าอะไรทำให้เขาเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นคงเช่นนี้ จากนั้นเราจะไปดูช่วงเวลาที่เขาตัดสินใจเข้าร่วมกองทัพ แม้จะไม่ยอมถือปืน และสุดท้าย เราจะไปถึงเหตุการณ์ครั้งประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในยุทธการโอกินาวาที่ทำให้เขากลายเป็นวีรบุรุษตลอดกาล เรื่องของ Desmond Doss เริ่มต้นขึ้นในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ คริสต์ศักราช 1919 ที่รัฐเวอร์จิเนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ในครอบครัวที่พ่อของเขาชื่อวิลเลียมดอสเป็นช่างไม้ ส่วนแม่ชื่อเบอร์ธาเป็นแม่บ้านธรรมดา แต่สิ่งที่ไม่ธรรมดาในบ้านของเดสมอนด์คือ ความเชื่อในศาสนา Seventh Day Adventist ที่ครอบครัวของเขายึดถือกันอย่างเคร่งครัด ศาสนานี้มีหลักการสำคัญข้อหนึ่งที่ว่า thou shall not kill หรือห้ามฆ่า คุณผู้ฟังครับ ลองนึกภาพดูนะ เดสมอนด์โตขึ้นมาในบ้านที่มีภาพวาดเรื่องราวในไบเบิลแขวนอยู่บนผนัง หนึ่งในนั้นคือภาพของคาอิน ที่ฆ่าอาเบลน้องชายของเขา ตั้งแต่เด็กเดสมอนด์มองดูภาพนั้น แล้วในใจเขาก็คิดว่าผมจะไม่เป็นเหมือนคาอิน เด็ดขาด แต่ชีวิตวัยเด็กของเดสมอนด์ไม่ได้เรียบง่ายเสมอไป พ่อของเขาเป็นคนติดเหล้า และเมื่อเมาแล้วก็มักจะก้าวร้าววันหนึ่ง เมื่อเดสมอนด์อายุได้ราว10 ขวบ เขาเห็นพ่อเอาปืนมาจ่อใส่ลุงของเขา ในช่วงเวลานั้น เดสมอนด์รู้สึกกลัวมาก แต่ที่กลัวกว่านั้นคือการที่เขาเกือบจะเห็นคนในครอบครัวฆ่ากันเอง เหตุการณ์นั้นทำให้เขาตัดสินใจว่า ผมจะไม่ยกมือขึ้นทำร้ายใครเด็ดขาด เมื่อโตขึ้นเป็นหนุ่ม เดสมอนด์เป็นคนที่ทำงานหนัก เขาทำงานในอู่รถ เป็นช่างไม้ และทำทุกอย่างที่จะช่วยครอบครัวให้มีชีวิตที่ดีขึ้น เขาเป็นคนที่มีน้ำใจช่วยเหลือคนอื่น และที่สำคัญ เขายังคงยึดมั่นในความเชื่อของตัวเองอย่างแน่วแน่ แต่แล้วสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น วันที่ 7 ธันวาคม คริสต์ศักราช 1941 ญี่ปุ่นโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ อเมริกาจึงต้องเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่สอง ขณะที่หนุ่มๆทั่วประเทศแห่กันไปสมัครทหาร เดสมอนด์ก็ประสบกับปัญหาใหญ่ในใจ เขาอยากจะช่วยประเทศ แต่เขาไม่อยากจะฆ่าใคร คุณผู้ฟังครับ ลองคิดดูนะว่าการตัดสินใจของเขาในเวลานั้นมันยากแค่ไหน คนรอบตัวต่างก็บอกว่าถ้าไม่อยากไปสงครามก็อยู่บ้านซะ หรือถ้าไปสงครามก็ต้องฆ่าศัตรู แต่เขาเลือกทางที่ 3 คือไปสงคราม แต่ไปเพื่อช่วยชีวิตคนไม่ใช่เพื่อฆ่า ในปีคริสต์ศักราช 1942 เดสมอนด์อายุ 23 ปี ได้ตัดสินใจสมัครเข้าร่วมกองทัพบกสหรัฐ ในตำแหน่ง Conscientious Objector หรือผู้ที่ปฏิเสธการใช้ความรุนแรงด้วยเหตุผลทางมโนธรรม และเขาขอเป็น Combat Medic เสนารักษ์หรือพยาบาลสนามรบ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับ ช่วงนั้นในอเมริกา การเป็น Conscientious Objector ถือเป็นเรื่องที่ถูกมองข้าม คนส่วนใหญ่มองว่าพวกเขาเป็นคนขี้ขลาด บางคนถึงกับถูกขังคุก แต่เดสมอนด์ไม่ได้ขอผัดผ่อน เขาขอเป็นทหาร แต่ขอทำหน้าที่ช่วยชีวิตคน เมื่อเข้าไปในค่ายทหาร สิ่งที่เดสมอนด์เจอคือการดูถูกจากเพื่อนร่วมหน่วย ทหารคนอื่นเรียกเขาว่าคนขี้ขลาด บางคนคิดว่าเขาจะทิ้งพวกเขาหนีไปตอนสู้รบจริง มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทหารคนหนึ่งได้ขว้างรองเท้าคอมแบทใส่เขาขณะนอน เพราะไม่พอใจที่เขาไม่ยอมจับปืน แต่เดสมอนด์ไม่ได้โกรธ ไม่ได้ต่อสู้กลับ เขาแค่พูดว่าผมมาที่นี่เพื่อช่วยพวกคุณ ไม่ใช่มาทำร้ายพวกคุณ ระหว่างการฝึกซ้อม เดสมอนด์ได้แสดงให้เห็นว่าเขาไม่ใช่คนขี้ขลาดแต่อย่างใด เขาเป็นหนึ่งในคนที่วิ่งเร็วที่สุด ปีนป่ายเก่งที่สุด และทำกิจกรรมทางทหารได้ดีที่สุดในหน่วย ยกเว้นแค่การใช้ปืนเท่านั้น เขาฝึกทักษะการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจนเชี่ยวชาญ เรียนรู้วิธีการปฐมพยาบาล การหามคนเจ็บ และที่สำคัญ การเก็บรักษาจิตใจให้เข้มแข็งในสถานการณ์วิกฤต หน่วยบัญชาการเคยพยายามบังคับให้เขาจับปืน โดยขู่ว่าจะไล่เขาออกจากกองทัพ แต่เดสมอนด์ยืนกราน เขาบอกว่าผมจะรับใช้ประเทศ แต่ผมจะทำแบบที่ผมเชื่อว่าถูก สุดท้าย กองทัพต้องยอมรับ และอนุญาตให้เขาไปสู้รบโดยไม่ต้องถืออาวุธ ก่อนที่จะไปสู่ยุทธการโอกินาวา เดสมอนด์ได้ผ่านการรบมาแล้วหลายครั้งในฟิลิปปินส์ในแต่ละครั้ง เขาได้พิสูจน์ความกล้าหาญของตัวเอง เขาไม่เคยทิ้งเพื่อนร่วมทีม ไม่เคยหลบหนีจากภารกิจ และที่สำคัญเขาช่วยชีวิตทหารได้มากมาย ทหารคนอื่นๆ ที่เคยดูถูกเขา ค่อยๆ เปลี่ยนความคิด พวกเขาเริ่มเห็นว่าเดสมอนด์ไม่ใช่คนขี้ขลาด แต่เป็นคนกล้าหาญในแบบที่ไม่เหมือนใคร เขากล้าที่จะเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยคนอื่น โดยไม่มีอาวุธปกป้องตัวเอง คุณผู้ฟังครับ ณ จุดนี้ Desmond Doss จากชายหนุ่มที่ถูกดูถูกว่าเป็นคนขี้ขลาด ได้กลายเป็นคนที่เพื่อนร่วมหน่วยไว้วางใจได้ เขาพิสูจน์แล้วว่าความกล้าหาญไม่จำเป็นต้องมาพร้อมกับปืน แต่การทดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขากำลังจะมาถึง เมื่อหน่วยของเขาได้รับคำสั่งให้ไปยุทธการที่โหดร้ายที่สุดแห่งหนึ่งในสงครามโลกครั้งที่สอง ยุทธการโอกินาวา สถานที่ที่จะเปลี่ยนชื่อของ Desmond Doss ให้กลายเป็นตำนานตลอดกาล คุณผู้ฟังครับ เมื่อเดือนเมษายน 1945 หน่วยของเดสมอนด์ได้รับภารกิจที่หนักหนาที่สุดในชีวิต คือการเข้าไปต่อสู้ในยุทธการโอกินาวา หน่วยที่ 307 ของกองพลทหารราบที่ 77 ได้รับคำสั่งให้ไปยึดเกาะโอกินาวา ซึ่งเป็นป้อมปราการสำคัญของญี่ปุ่นในมหาสมุทรแปซิฟิก สิ่งที่รอพวกเขาอยู่ที่โอกินาวาไม่ใช่การต่อสู้ธรรมดา แต่เป็นนรกบนดินที่แท้จริง เพราะญี่ปุ่นได้เตรียมป้อมปราการ อุโมงค์ และจุดตั้งรับอย่างแข็งแกร่ง โดยเฉพาะที่ Maeda Escarpment หรือที่ทหารอเมริกันเรียกกันว่า Hacksaw Ridge หรือหน้าผาเลื่อยฟัน ลองนึกภาพดูนะครับ หน้าผาสูงชันเกือบ 400 ฟุต ด้านบนเต็มไปด้วยปืนใหญ่ ปืนกล และทหารญี่ปุ่นที่ตั้งใจจะสู้จนตายเพื่อปกป้องแผ่นดินแม่ของพวกเขา วันที่ 29 เมษายน 1945 การทดสอบครั้งแรก วันนั้นเป็นวันแรกที่เดสมอนด์ได้รับการทดสอบอย่างแท้จริงที่โอกินาวา กองร้อยของเขาถูกโจมตีอย่างหนักจากปืนใหญ่และปืนกลของญี่ปุ่น เสียงปืนใหญ่ดังก้องไปทั่วสมรภูมิ ทหารหลายคนล้มลงพร้อมกันในเวลาไม่กี่นาที แต่แทนที่เดสมอนด์จะหลบซ่อนตัว เขาวิ่งออกไปกลางดงกระสุน โดยไม่สนใจว่าตัวเองจะเป็นอย่างไร เขามีแค่ชุดปฐมพยาบาล กับความมุ่งมั่นที่จะช่วยชีวิตเพื่อนของเขา คุณผู้ฟังลองจินตนาการดูนะครับ ขณะที่ทหารคนอื่นต่างหากที่หลบภัย เดสมอนด์กำลังคลานไปหาเพื่อนที่บาดเจ็บ เขาใช้มือ ใช้แผ่นผ้า สิ่งใดก็ได้ที่จะหามพวกเขาไปยังจุดปลอดภัย วันที่ 5 พฤษภาคม 1945 วันแห่งความหวาดกลัว นี่คือวันที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Desmond Doss วันที่จะทำให้เขาได้รับ Medal of Honor เช้าวันนั้น กองทัพอเมริกันได้รับคำสั่งให้บุกขึ้นไปบนหน้าผา Hacksaw Ridge เพื่อยึดพื้นที่จากทหารญี่ปุ่น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือการสังหารหมู่ ทหารอเมริกันถูกยิงและระดมโจมตีอย่างไร้ความปราณี คนเสียชีวิตและบาดเจ็บนับร้อยนาย เมื่อการโจมตีล้มเหลว หน่วยรบต่างพากันถอยลงจากหน้าผา เหลือไว้เฉพาะคนเจ็บที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ บนหน้าผาที่เต็มไปด้วยศพและเสียงครวญครางของผู้บาดเจ็บ และแล้วเดสมอนด์ก็ได้ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนโลกใบนี้ ขณะที่ทุกคนถอยลงไปแล้ว เดสมอนด์ตัดสินใจอยู่บนหน้าผาเพียงลำพัง เขาเอาเชือกมาผูกเป็นเปลชั่วคราว และเริ่มหามคนเจ็บลงจากหน้าผาทีละคน คุณผู้ฟังครับ ลองคิดดูว่าเขาต้องเผชิญกับอะไรบ้าง ทหารญี่ปุ่นยังคงยิงจากด้านบน แสงแดดแผดเผา เขาไม่มีอาหาร ไม่มีน้ำ ไม่มีปืนปกป้องตัว แต่ที่มีคือความเชื่อมั่นว่าทุกชีวิตล้วนมีค่า เขาภาวนาในใจทุกครั้งที่ช่วยคนได้หนึ่งคน พระเจ้าครับ ขอให้ผมช่วยได้อีกแค่คนเดียวเถอะ แล้วก็ไปหาคนต่อไปและอีกคนหนึ่ง และอีกคนหนึ่ง เขาใช้เชือก หาม ลาก และแบกคนเจ็บลงจากหน้าผาตลอดทั้งคืน เสียงปืนดังก้อง แสงไฟระเบิดส่องท้องฟ้า แต่เดสมอนไม่เคยหยุด เมื่อรุ่งเช้า คนที่ Desmond Doss ช่วยชีวิตได้ในคืนนั้น คือ 75 คน 75 ครอบครัวที่ได้พบลูกผู้ชาย สามี พ่อของพวกเขาอีกครั้ง เพราะการกระทำของชายคนเดียวที่ไม่เคยจับปืน แต่เรื่องราวของเดสมอนยังไม่จบ วันที่ 12 และ 21 พฤษภาคม ความกล้าที่ไม่มีวันสิ้นสุด วันที่ 12 พฤษภาคม เดสมอนได้รับบาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิดมือที่ขาซ้าย แต่แทนที่จะยอมให้เพื่อนหามเขาออกไป เขากลับให้คนอื่นที่บาดเจ็บหนักกว่าไปก่อน เขาพันแผลด้วยตัวเอง แล้วรอจนเหลือที่ว่างค่อยให้หามตัวเองไป และวันที่ 21 พฤษภาคม ขณะที่เดสมอนกำลังดูแลเพื่อนที่บาดเจ็บ เขาถูกกระสุนมือปืนยิงที่แขนซ้าย กระสุนทะลุแขนเขา แต่คุณรู้ไหมครับว่าเขาทำอะไร เขาใช้สายเป้ของตัวเองทำเฝือกดามแขน แล้วคลานไปไกลกว่า 300 เมตร เพื่อไปหาที่ปลอดภัยโดยใช้แขนข้างเดียว เมื่อสงครามโลกครั้งที่ 2 สิ้นสุดลง Desmond Doss กลายเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์สหรัฐอเมริกาที่ได้รับ Medal of Honor โดยที่ไม่จับอาวุธเลย ในวันที่ 12 ตุลาคม 1945 ประธานาธิบดีแฮร์รี่ ทรูแมนได้มอบเหรียญ Medal of Honor ให้กับเขา ในพิธีที่ทำเนียบขาว ประธานาธิบดีกล่าวว่า คุณคือตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่า ความกล้าหาญที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การฆ่า แต่อยู่ที่การช่วยชีวิต คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวของ Desmond Doss ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในหน้าประวัติศาสตร์ แต่ยังถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ระดับโลกในปี 2016 เรื่อง Hacksaw Ridge ที่กำกับโดยเมล กิบสันและแสดงโดยแอนดรูว์ การ์ฟิลด์หนังเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นทั้งความศรัทธา ความกล้าหาญและการต่อสู้ของเขาในสนามรบ จนได้รับเสียงชื่นชมจากคนทั่วโลก และทำให้ชื่อของ Desmond Doss เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากยิ่งขึ้น คุณผู้ฟังครับ หลังจากที่เราได้ฟังเรื่องราวที่น่าทึ่งของ Desmond Doss มาแล้ว ตอนนี้มาวิเคราะห์กันดูว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้เขาแตกต่าง และเราจะเรียนรู้อะไรจากชีวิตของเขาได้บ้าง บทเรียนข้อแรก พลังแห่งความเชื่อมั่น สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดของเดสมอนด์คือ ความเชื่อมั่นที่ไม่เคยสั่นคลอน ตั้งแต่เด็กจนเสียชีวิต เขายึดมั่นในหลักการ ห้ามฆ่า อย่างไม่เคยผันแปร คุณผู้ฟังลองคิดดูนะครับ ในสถานการณ์ที่ทุกคนบอกว่าการฆ่าคือสิ่งจำเป็น ที่ทุกคนถือปืน ที่การไม่ฆ่าอาจหมายความว่าตัวเองจะตาย แต่เขายังคงยืนหยัด นี่คือพลังแห่งความเชื่อที่แท้จริง บทเรียนข้อ 2 ความกล้าหาญมีหลายรูปแบบ เราคิดว่าความกล้าหาญคือการถือปืน การสู้รบ การโจมตี แต่เดสมอนด์สอนเราว่า ความกล้าหาญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่คำนึงถึงตัวเอง การที่เขาวิ่งเข้าไปในดงกระสุนเพื่อช่วยเพื่อน โดยไม่มีอาวุธปกป้องตัว นั่นต้องใช้ความกล้าหาญที่มากกว่าการยิงปืนเสียอีก บทเรียนข้อ 3 การเปลี่ยนใจคนอื่นด้วยการกระทำ ตอนแรก เพื่อนทหารดูถูกเขา เรียกเขาว่าคนขี้ขลาด แต่สุดท้ายพวกเขากลับเคารพเขามากที่สุด เพราะอะไร เพราะเขาพิสูจน์ด้วยการกระทำไม่ใช่ด้วยคำพูด เขาไม่เคยโต้เถียง ไม่เคยอธิบายยาวๆ เขาแค่ทำในสิ่งที่เชื่อ และให้ผลลัพธ์พูดแทน ปัจจัยที่ทำให้เดสมอนด์ประสบความสำเร็จ ปัจจัยแรก ความชัดเจนในเป้าหมาย เดสมอนด์รู้ตัวดีว่าเขาอยากเป็นอะไร เขาไม่อยากฆ่าใคร แต่เขาอยากช่วยคน เป้าหมายที่ชัดเจนทำให้เขาไม่หลงทาง แม้จะถูกกดดันจากทุกทิศทาง ปัจจัยที่ 2 การเตรียมตัวอย่างจริงจัง แม้เขาจะไม่จับปืน แต่เขาฝึกทักษะอื่นๆ จนเชี่ยวชาญ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่ง การปีนป่าย การปฐมพยาบาล เขาไม่ได้อาศัยแค่ความเชื่อ แต่เตรียมความพร้อมด้วย ปัจจัยที่ 3 ความอดทน การที่เขาถูกดูถูก ถูกกลั่นแกล้ง แต่ไม่เคยโกรธ ไม่เคยแก้แค้น นี่แสดงถึงความแกร่งทางจิตใจที่ไม่ธรรมดา ปัจจัยสุดท้าย การมุ่งเน้นที่การให้ แทนที่จะรับ เดสมอนด์ไม่เคยคิดว่าเขาจะได้อะไรจากการช่วยคน เขาแค่คิดว่าคนอื่นต้องการความช่วยเหลือ และเขาทำได้ แค่นั้นเอง จิตวิทยาเบื้องหลังทำไมเดสมอนด์ถึงทำได้ คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่น่าสนใจคือวิธีคิดของเดสมอนด์เขาไม่เคยมองตัวเองว่าเป็นวีรบุรุษ เขาแค่คิดว่าเขาทำในสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้น เขามีความเชื่อมั่นภายในตัวเอง ว่าทุกชีวิตมีค่า ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือศัตรู เป็นคนดีหรือคนเลว ทุกคนสมควรได้รับความช่วยเหลือ และสิ่งสำคัญอีกอย่างคือ เขามีจุดประสงค์ที่ใหญ่กว่าตัวเอง เขาไม่ได้ช่วยคนเพื่อมีชื่อเสียง ไม่ได้ช่วยเพื่อได้รางวัล เขาช่วยเพราะนั่นคือสิ่งที่เขาเชื่อว่าถูกต้อง คุณผู้ฟังครับ มาสรุปกันว่าเรื่องราวของ Desmond Doss สอนอะไรเราบ้าง ประเด็นแรก ความกล้าหาญที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การใช้กำลัง แต่อยู่ที่การกล้ายืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง แม้จะต้องเผชิญกับการต่อต้านจากทั่วโลก ประเด็นที่ 2 การเปลี่ยนแปลงโลกไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธ บางครั้งการช่วยเหลือด้วยความรัก ทรงพลังกว่าการทำลายด้วยความเกลียดชัง ประเด็นสุดท้าย ทุกคนมีความสามารถที่จะเป็นวีรบุรุษในแบบของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องรอให้เกิดสงคราม เราสามารถช่วยเหลือคนรอบข้างได้ทุกวัน ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองถามตัวเองดูครับ ความเชื่อของคุณคืออะไร และคุณกล้ายืนหยัดในนั้นแค่ไหน เมื่อคนรอบตัวบอกให้ทำตรงกันข้าม คุณเคยมีโอกาสช่วยเหลือใครบ้าง แต่เลือกที่จะมองข้ามไป เพราะกลัวว่าจะดูแปลก หรือกลัวว่าจะเสียเวลา และสุดท้าย ถ้าวันนี้คุณต้องเลือกระหว่างการทำตัวให้คนอื่นชอบ หรือการทำในสิ่งที่คุณรู้ว่าถูกต้อง คุณจะเลือกอะไร คุณผู้ฟังครับ Desmond Doss เริ่มต้นจากการเป็นแค่หนุ่มธรรมดาคนหนึ่งที่มีความเชื่อมั่นคง เขาไม่ได้เกิดมาเป็นวีรบุรุษ เขาเลือกที่จะเป็น วันนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ช่วยเหลือคนที่อยู่ข้างๆคุณ ไม่จำเป็นต้องช่วย 75 คน เริ่มจาก1คนก็พอ ยืนหยัดในสิ่งที่คุณเชื่อ แม้จะดูเหมือนว่าคุณเป็นคนเดียวในโลกที่คิดแบบนั้น และที่สำคัญที่สุด อย่ายอมแพ้ต่อความดี เพราะโลกใบนี้ต้องการคนอย่าง Desmond Doss มากกว่าที่เราคิด ถ้าเรื่องราวในวันนี้สร้างแรงบันดาลใจให้คุณ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ ให้เพื่อนๆ ได้ฟังกัน และ subscribe ช่อง Fuel for Life เติมพลังให้ชีวิตของเราด้วยนะครับ เพราะการแชร์เรื่องราวดีๆ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการช่วยเหลือผู้อื่น แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ มีเรื่องราวแรงบันดาลใจจากชีวิตจริงเรื่องไหนที่คุณอยากให้เราเล่าในตอนหน้า ฝากความคิดเห็นไว้ด้านล่างได้เลยครับสำหรับ Fuel for Life เติมพลังให้ชีวิต ตอนนี้ขอขอบคุณที่รับฟัง และขอให้คุณผู้ฟังมีพลังในการเปลี่ยนแปลงโลกในแบบของคุณเอง เหมือนที่ Desmond Doss เคยทำ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ